นายบัวเขียวนะครับรหัสนักศึกษา 6420147 คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอของรายวิชา Computer Aided Design นะครับ แล้วก็จะมาทำ 2D Sketch นะครับ Exam 02 ครับ ในรูปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เข้ามาที่หน้าโปรแกรม SolidWorks ครับ กดที่ New นะครับกดที่ New กดที่ Part ใหม่ก่อนนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้รูปเก่าแล้วก็กด delete ไปใหม่นะครับ ผมก็จะสร้างวงกลมนะครับ ไปที่ Circle ก่อนเลยนะครับ Circle ตัวนี้แล้วก็ไปที่ Front Plane นะครับ สร้างวงกลมก่อนปึ๊บแล้วก็ วงกลมด้านในอีกวงหนึ่งนะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีวงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ทำการบอกขนาดนะครับ โดยใช้ Smart Dimension จะบอกขนาดวงนอกก่อนนะครับ Smart Dimension บอกของวงนอก diameter เท่ากับ 50 นะครับ แล้วก็มีวงในนะครับ วงในก็เท่ากับ 30 ในส่วนของตรงนี้ก็ 10 20 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ 10 ผมก็ ออกจาก Smart Dimension ครับ แล้วก็คลิก ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ โทนค้างกับตรงนี้ นี่นะครับกดตรงนี้ control ค้างกับตรงนี้ ให้มัน equal ตรงนี้ control ค้างกับตรงนี้ ให้มัน equal ซึ่งกันและกันนะครับ จากนั้นผมก็จะกด Smart Dimension นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 40 แบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแกน y ก็ อยู่ขนาดที่ 20 แบบนี้ครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ให้เลือก Smart Dimension ออกนะครับ แล้วก็กดจุดนี้ Ctrl ค้างเลือกจุดนี้นะให้มัน horizontal ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ไปที่ Smart Dimension เพื่อบอกขนาดจุดนี้กับจุดนี้ ตรงนี้ลงมา 40 แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของ ตรงนี้เราบอกขนาดหมดแล้วนะครับ ไปในส่วนของเส้นลายนะครับ เลือกให้มันเป็นในส่วนของ tangent สีเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เส้นล่างด้วยนะครับ ปึ๊บ ผมก็จะกด ในส่วนของ เส้นนี้ ครับ Ctrl ค้างกับเส้นนี้ ให้มัน tangent ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เส้นนี้ Ctrl ค้างกับเส้นนี้ให้มัน tangent กันนะครับ แบบนี้ จากนั้นผมก็จะใช้ในส่วนของคำสั่ง T-point arc นะครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็คลิกในส่วนของตรงนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ นี้นะครับ แล้วก็ ไว้ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ กดถูกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ Ctrl ค้างกับเส้นนี้นะครับ ให้มัน tangent แล้วก็มีจุดนี้ Ctrl ค้างกับจุดนี้ให้มัน นะครับ tangent กัน แล้วก็ บอกขนาดมันนะครับ แต่จริงๆนี้เรา เลื่อน เดี๋ยว Smart Dimension บอกขนาดก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้เป็น 70มันจะใหญ่เกินแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรา กดลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเส้นนี้กันใหม่นะครับ ก็ซูมเข้ามากด T-point arc เหมือนเดิมนะครับ เส้นนี้กับ เส้นนี้นะครับ ลากไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมคำสั่งเดิมเลยก็คือ เลือกจากจุด นี้นะครับ ที่ point arc เหมือนเดิมนะครับ จะเลือกจากจุดนี้มายังจุดนี้นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน กดถูกนะครับ จากนั้นเราก็มาทำในส่วนของ ให้มัน tangent กันนะครับ ก็จะคลิกเส้นนี้ control ค้างกับเส้นนี้ มัน tangent กัน แล้วก็มีเส้นนี้ control ค้างกับเส้นนี้ ให้มัน tangent กันครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็ เส้นนี้ก็เหมือนกันครับ กด control ค้างกับเส้นนี้ ให้มัน tangent ก็มีเส้นนี้ control ค้างกดเส้นนี้ครับ ให้มัน tangent กัน ตรงนี้นะครับ Smart Dimension บอกขนาด นะครับอันนี้ค่อยบอกกันแล้วกัน เราก็มาบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ขนาด 70 แบบนี้นะครับ มันก็จะ พ่วงเป็นวงใหญ่แบบนี้นะครับ ให้เราลบตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ออกจาก Smart Dimension ลบตรงนี้ delete ทิ้งไปนะครับ ก็เมื่อลบไปแล้วนะครับ ก็ให้กดตรงจุดนี้นะครับ กลมด้านล่าง นี่ให้มันอยู่ประมาณ นี้นะครับ และใช้ Smart Dimension ทำการบอกขนาดมันครับ ก็ 70 แบบนี้นะครับ ในส่วนข้างล่างก็กด Smart Dimension เหมือนกันนะครับ บอกขนาดตรงนี้ นี่ก็ 40 ก็ 15 ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เราบอกขนาดแล้วก็สร้างรูปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำในส่วนของ 3D กันเลยนะครับ ก็คือการ extrude นั่นเอง กด extrude ครับ จากนั้น ตรง by ผมเลือกเป็น mid plane นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เลือกเป็นในส่วนของ สองหน้านี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กดถูกไปนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ Feature กด Extrude เหมือนกันครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ลงมา ตรง Boss นะครับ ตรง Sketch ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ทั้ง3อันเลย แล้วก็ ให้เป็น mid เหมือนกัน แล้วก็มี 20 นะครับ ก็ Merge Research ให้เป็นเนื้อเดียวกันโอเคครับก็ถูกต้อง ก็จะได้ในส่วนของชิ้นงานเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้มาได้นะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกเป็น อันแรกนะครับ แล้วก็ลองดูอันนี้ดู ก็สวยเหมือนกันนะครับ ชิ้นส่วนที่สีแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ มาทำการเซฟนะครับ ตรงนี้เป็น save as แล้วก็ ตรงนี้ก็คัดลอกชื่อมันนะครับ 2แบบนี้นะครับ แล้วก็ กดบันทึกไปนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการนำชิ้นงานเราไปใส่ในหน้ากระดาษนะครับ Drawing Template ก็ไปในส่วนของ New นะครับ ไป Drawing หรือไป Advanced แล้วก็ไปที่เราสร้างแบบหน้ากระดาษตรงนี้ไว้นะครับ กดโอเคครับ เราก็จะเอาชิ้นงานเนี่ยเข้ามานะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งครับโอเคกดออกไปก่อน Draft Drawing on to the sheet 2D EX 02ของเรานะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอา ในส่วนของด้านนี้ขึ้นมาเข้ามานี้นะครับ นี่แล้วก็ มีอันนี้อันหนึ่ง ก็ถูกครับ แล้วก็ ลากตรงนี้ลงมาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสเกลตรงนี้ให้เป็น2:3นะครับ อันนี้ ก็ถูกไปครับ อันนี้มันใหญ่ไว้นะครับ ก็จะกดตรงนี้ให้เป็น1:2ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ด้านล่างแบบนี้ ในส่วนของรูปตรงนี้เราก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ไปที่สเกลครับ sheet format 3:2นะครับ apply เอาประมาณนี้แล้วกันก็จัดรูปให้ดีครับ ไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการบอกขนาดนะครับ ไปที่ในส่วนของ Sketch แล้วก็ไปที่ Smart Dimension นะครับ เลือก เส้นนี้กับในส่วนของเส้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็20แล้วก็ จะมีในส่วนของเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ40แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ 40 เท่ากันนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนโค้งตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ติ๊กนะครับ แบบนี้แล้วก็ นี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไปที่ leader แล้วครับ ก็เอาไว้แบบนี้ก็สวยแล้ว แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ส่งเข้าไปดู ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ จะมีในส่วนของตัว Smart Dimension แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาแก้ไขนะครับ โอเค ก็เป็น 2x ก็คือ2คูณ2ก็คือวงนี้กับวงนี้เองครับ คือ2วงเนี่ยเป็น diameter ขนาด10นะครับ ก็ถูกไป แล้วก็ เหมือนเดิมครับ Smart Dimension ตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็แก้เหมือนเดิมครับ เป็น2อย่างนี้นะครับ คูณ2ตรงนี้ก็คือ2วงนี้20ก็ถูกไปนะครับ ครับ แล้วก็ บอกวงนอกวงในของวงกลมด้วยนะครับ แบบนี้ ตัวอย่างมี2นี้มีฝ่ายนี้มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ โอเคครับครบเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการบอกขนาดนะครับ ต่อมาเราก็ไปที่ Sheet Format นะครับ แล้วก็ Edit Sheet Format ในการแก้ไขตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะแก้เป็น 2D EX 02 เดี๋ยวเป็นนะครับ ตรงนี้ก็ให้เป็น 2D Sketch นะครับ แล้วก็ EX -02 เนี่ยนะครับ ในส่วนของพวกไอเนี้ยมันก็จะขึ้นให้เราเองนะครับ นี่ก็จัดหน้าให้มันสวยนิดนึง แบบนี้นะครับ วัสดุที่ใช้ เป็นหน่วยนี้สเกล3:2 Quality 1 แล้วก็ อันนี้ก็ให้แก้เป็น ผมจะใส่เป็น EX-02 นะครับ นะ ตรงนี้ให้เป็น2D แล้วกันนะครับ-2 โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการออกจากสเก็ตนะครับ แล้วก็ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ทำการเซฟเลยนะครับ ผมก็ไปที่เซฟ ตรงนี้ 2D Sketch 02 ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ PDF นะครับ ตรงนี้ แล้วผมก็ บันทึกนะครับ จะเซฟเป็นในส่วนของ อันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะกด อันนี้ก็ขีดให้มันเหมือนกันนะครับ บันทึก แล้วก็เซฟแบบรูปภาพด้วยนะครับ เป็นรูปภาพนี้นะครับ ในส่วนของที่เราเซฟก็จะมาอยู่ ในเดสก์ท็อปหรือว่าในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ตรงนี้ ผมนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็เป็นในส่วนของ อันที่1อันนี้ก็เป็นงานที่2ที่เราเซฟกันไว้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบ SolidWorks เป็นแบบรูปภาพ เป็นแบบ ไฟล์ที่เป็นแบบว่าเป็นโมเดล 3D แล้วก็ในส่วนของ PDF ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของงานที่นี้ก็ขอบคุณครับ